สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็พามาชม ทุ่งนา ก็ดูธรรมชาติเนาะสำหรับวันนี้ แต่ก่อนยังเป็นดินอยู่ข้าวยังไม่เกิดเนาะ มาทีนี้มีน้ำมีข้าวแล้วทีนี้ มีน้ำมีข้าวแล้วจ้า ฝั่งด้านนู้นหว่านทีหลัง ก็อย่างที่เคยบอกว่าตรงนู้นก็เป็น อ้อยเนาะที่เขาปลูกอ้อยใหม่ ฝั่งทางนี้เป็นฝั่งด้านทิศตะวันออกเนาะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งด้านทิศเหนือเนาะ นี่ก็จะมีกอไผ่ตรงด้วยเนาะด้านนี้ ปกติก็ได้ได้กินหน่อทุกปีนะหน่อไผ่ตรง แล้วก็มีไผ่เลี้ยงฝั่งนู้นนะ นี่น้ำแพแพบเลย น้ำเยอะมาก ดูเหมือนฝั่งด้านภูผาม่านฝนจะตกอีกแล้วมั้ง นู่นฝนลงเม็ดแล้วแหละ มองเห็น บรรยากาศเขียว อึมครึม ถ้าอย่างนั้นนะฝนลงแล้วฝนตกฝั่งนั้นนะ เป็นลักษณะนี้มองดูในฝนตกแล้ว ฝั่งด้านอำเภอภูผาม่านเนาะ ก็ไม่ไกลจากที่นี่ถ้า ถ้าไปตามเส้นทาง ก็จะประมาณยี่สิบกิโลถึง ประมาณนั้นแหละ เรามองจากนี่ไม่ใช่ใกล้ๆนะมองเห็นภูเขานี่ วันสิบยี่สิบกิโล ถึงจะถึงภูเขา แต่ถ้าตัดเส้นตรงเราเรา น่าจะว่าสิบโลขึ้น อีกหน่อยบริเวณน้ำถ้ามีน้ำขังตาม ตามทุ่งนาตรงนี้ก็จะมีหอยเขาเรียกว่าหอยหอย หอย หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ขึ้นเต็มไปหมด นี่คือฝั่งด้านทิศทิศเหนือเนาะฝั่งตรงนี้คือด้านทิศเหนือ นี่แหละ ฝั่งด้านนี้คือด้านทิศตะวันตก ส่วนพ่อเขาเดินมาเสื้อแดงๆเห็นมองเห็นแต่ไกลนู้น ฝั่งด้านทิศตะวันออก ข้าวกำลังเกิดแล้วเนาะ เขาก็มา อ่า เขาเรียกว่าอะไร ภาษาไทยเขาเรียกอะไร ปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำเนาะ ภาษาอีสานเขาเรียกเป่งน้ำ <laughs> นู่นกา มีกาตัวหนึ่ง ยืนอยู่ตรงนู้นตรงกลาง มองเห็นไกลๆเดี๋ยวซูมให้ดู นู้นตรงกลางโฟกัส สุดแล้ว นู้นดำๆเล็กๆ ดำๆเล็กๆมีกาตัวหนึ่งคอยจับกินปลากินปูอยู่ นั่นแหละ ตรงกลางโฟกัสเนี่ย ถ้าซูมเยอะๆกล้องมันจะสั่นเนาะ ก็นี่ขนาดปกติ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเนาะพามาชม ข้าวในทุ่งนากำลังเกิด แล้วก็มีน้ำแพน้ำ น้ำเยอะมาก ฝนก็หยุดเป็นที่เรียบร้อย ฝั่งนู้นก็ฝนกำลังตก ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามฝากกดติดตามและกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ทางช่องของเรา พามาชมเรื่องธรรมชาติวิถี ชนบทประเพณีวัฒนธรรม พุทธศาสนา และหลักหลักธรรมการทำวัตรสวดมนต์ แล้วก็คลิปที่มีความรู้ต่างๆสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปพร้อมกับบรรยากาศฝนกำลังมาเนาะฝั่งนู้น ขอบคุณมากจ้า